สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นช่องของครูอายเด้อค่ะ ชื่ออายกัลยานะคะ มื้อนี้จะมาสอนร้องเพลงนะคะ ร้องเพลงของปฐมวัยนะคะ เป็นเพลงเก็บเด็กอนุบาล นับ 1 ถึง 10 เด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ รับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณครูอายด้วยนะคะ ชื่อเพลงนะคะ นับ 1 ถึง 10 นะคะ เป็นทำนองสรภัญญะนะคะ คุณครูอายได้แต่งเอง ร้องเอง ทำนองเองนะคะ คุณครูท่านอื่นนะคะ ที่สนใจหรือเรียนสอนปฐมวัยนะคะ หรือเป็นนักศึกษาสอนปฐมวัยก็สามารถนำเพลงนี้ไปร้องให้กับนักเรียนฟังได้นะคะ มาค่ะ มาฟังกันเลยจ้า มาเร็วมานับเลขกัน มานับพร้อมกันให้ดีๆ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ข้างซ้ายมีห้านิ้ว อีกข้างขวามีห้านิ้ว สองข้างนับรวมกัน มีทั้งหมดกัน 10 นิ้ว มีทั้งหมดกัน 10 นิ้ว คุณครูสามารถนำไปร้องเพลงเก็บเด็ก หรือว่าพาเด็กๆนับจำนวน 1 ถึง 10 ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย